คาโมมายล์ที่คนเราใช้กันมาตลอด จะช่วยน้องแมวได้เหมือนกันหรือเปล่า เพื่อน ๆ เคยได้ยินไหมคะ ว่าคาโมมายล์ช่วยให้คนเราผ่อนคลาย และนอนหลับสบายขึ้น นั่นเพราะว่าคาโมมายล์มีสารสำคัญหลายตัวค่ะ หนึ่งในนั้นคืออะปิเกนิน ที่ช่วยให้สมองสงบ คลายกังวล บิซาโบลอล และคามาซูลีน ที่ช่วยต้านการอักเสบ และดูแลระบบย่อยอาหาร และยังมีฟลาโวนอยด์ที่ช่วยลด oxidative stress ด้วยค่ะ แล้วไม่ได้มีประโยชน์แค่ในคนนะคะ คาโมมายล์ยังถูกศึกษาในสัตว์เลี้ยงด้วย โดยมีรายงานว่าสามารถช่วยลดความเครียด และทำให้สงบลงได้ค่ะ ซึ่งผลการศึกษาเหล่านี้ก็เป็นพื้นฐานสำคัญ ที่ทำให้คาโมมายล์ถูกนำมาใช้จริง ในอาหารแมวบางสูตรค่ะ อย่างเช่นแบรนด์ Canagan และ Sher ที่มีส่วนผสมของคาโมมายล์ทำให้น้องแมวได้รับทั้งโภชนาการที่ครบถ้วน และยังได้ตัวช่วยให้ผ่อนคลายไปพร้อม ๆ กันค่ะ เพราะฉะนั้นคาโมมายล์ก็เป็นหนึ่งในสมุนไพรที่มีงานวิจัยสนับสนุน ว่าช่วยเรื่องความสงบ ซึ่งผลลัพธ์อาจขึ้นกับปริมาณและระยะเวลาในการใช้ รวมทั้งอุปนิสัยของแมวด้วยค่ะ แต่เมื่อใช้ในสูตรอาหารที่เหมาะสม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเล็กๆ ที่ทำให้แมวสุขภาพดีทั้งกายและใจ เพื่อนๆ คิดว่าแมวที่บ้านเครียดง่ายไหมคะ ลองแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะ